สวัสดีเพื่อนหนองคาย by The Sis นะคะ มากันรอบดึกเหมือนเดิมนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งนะคะ ด้วยความที่ จูจะชอบมีสมาธิในการทำงานตอนดึกนิดนึงนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่จูจะต้องทำเป็นงานตัวอย่างให้กับลูกค้าเนาะแต่มันมีจุดสนใจที่หนึ่งที่จูมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมองเห็นชัดนะคะ ในเวลาที่จูอธิบายเพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่มันค่อนข้างจะชัดเจนเนาะ วันนี้จูว่าด้วยเรื่องของหัวแขนนะคะ ของการหัวแขนนะคะ เวลาเรารูดหัวแขนนะคะ ส่วนมากช่างหลายๆคนนะคะ ช่างหลายๆคนจะมีปัญหาในตรงส่วนที่เป็นช่วงรอยต่อของบ่าหน้ากับบ่าหลังนะคะ ที่หลายๆคนชอบรูดตรงนี้แล้วให้มันขยุ่มเพื่อนๆเห็นไหมคะ สังเกตไหมมันจะมีหลายๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าบางคนก็ยังไม่ได้เข้าใจให้ถ่องแท้นะคะ ว่าเวลารูดหัวแขนเราต้องรูดกันยังไง เนาะเทคนิคการรูดหัวแขนนะคะสำหรับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวจูนะ ค่ะแต่ถ้าใครมีไอเดียดีๆก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะเนี่ยค่ะเวลารูดกันจริงๆนะคะ เราจะมีช่องติ๊กในการที่ เราจะรูดหัวแขนด้านหน้าและด้านหลังเนาะเวลาเราเย็บเส้นรูดจริงๆ เราจะเย็บลงมาประมาณเกือบ1นิ้วนะคะ1นิ้วครึ่งนิ้วเกือบ1นิ้วอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบว่าให้ตรงนี้มันสามารถ โอบได้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ จากที่เราขีดเส้นเอาไว้เนาะและที่สำคัญเลยเวลาเราเย็บอย่างเงี้ยค่ะ จูยังเน้นเหมือนเดิมนะคะ ว่าเวลาเราเย็บเดินเส้นเส้นแรกก็คือจะเป็นเส้นที่อยู่ เส้นเย็บจริงนะคะ เป็นเส้นที่เย็บจริงนะคะ แล้วเส้นที่2ก็คือ จะเป็นเส้นที่ออกมาประมาณ1ตีนผีนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า1ตีนผีนิดนึงเนาะแล้วบางคนเขาก็จะเย็บ3เส้นนะคะ แต่ส่วนตัวจูก็คือจูถนัดแค่2เส้นก็น่าจะโอเคด้วยความที่ของเรามันเป็นงานขายนะคะ มันไม่เป็นงานหน้าร้านที่แบบว่าจะต้องแบบAA Super A ขนาดนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเวลาเรารูดหัวแขนก็คือเนี่ยค่ะ เดินเส้นนะคะ เพื่อนๆเดินเส้นให้แบบว่าให้มัน สม่ำเสมอนะคะ ให้มันแบบว่าขนานกันนะคะ อย่าแบบว่าเส้นนี้ตรงนะคะ อีกเส้นนึงก็คดไปคดมา เวลารูดออกมาหัวแขนมันก็จะไม่กลมนะคะ หัวแขนมันก็จะไม่กลมเนาะ ค่ะ แล้วประเด็นหลักที่อยากจะพูดคุยวันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยบ่าหน้าบ่าหลังตรงเนี้ยค่ะ เวลาเราดูจะดูยังไงว่าเรารูดแล้วมันใช้ได้แล้วนะคะ ด้วยความที่มันเป็นลายสก๊อตและสีมันชัดเนาะ ช่วงจังหวะของการรูดไอ้นี่คือบ่าหน้านะคะ ค่ะ อันนี้คือบ่าหน้าเนาะ เวลาเรารูดตรงช่วงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนจะเห็นไหม เราจะต้องคลายจนกระทั่งเส้นเหล่านี้เป็นเส้นตรงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาเรียกเกณฑ์ผ้าตรงนี้นะคะ เพื่อนจะต้องคลายตรงนี้ให้เป็นเส้นตรงนะคะ เพื่อที่ตรงช่วงนี้เวลาเข้าไปประกบกับตัวเสื้อนะคะ มันจะไม่มีแบบย่นๆนะคะ มันจะไม่มีย่นๆนะคะ คือ ช่างบางคนเขาจะรูดตรงนี้ย่นเอาไว้ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะย่นอยู่ตรงนี้เพื่อนเห็นเนาะ เนี่ยค่ะมันจะย่นแต่ทีนี้เวลาเรารูดจริงๆเวลาการใช้งานจริงๆเขาจะดูที่เกณฑ์ผ้าค่ะก็คือมันจะต้องเป็นแนวขวางกับตัวเสื้อนะคะซึ่งมันจะต้องแบบ เข้ากันได้กับตัวเสื้ออย่างเงี้ยค่ะนี่เห็นไหม จูก็จะดึงมาเป็นให้มันเกณฑ์ตรงนะคะเนี่ยค่ะเราจะดึงปรับมาด้วยความที่มันเป็นช่อง เห็นชัดจูก็เลยแบบเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยค่ะความสำคัญมันอยู่ที่จุดนี้ที่จะทำไม่ให้บ่าหน้าบ่าหลังมันขยุ่มหรือว่ามันย่นนะคะเนี่ยค่ะเราก็เกณฑ์ผ้าเพื่อนจะเห็นไหมเกณฑ์ผ้ามันจะอยู่เป็นค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงทั้งหมดเลย นะคะเนี่ยค่ะ จะมองเห็นชัดไหม ทำยังไง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเวลารูดนะคะ เส้นตัวด้านในเนี่ยถามว่าทำไมมันย่นเยอะแล้วตัวนี้เราต้องคลายให้หมดตัวเส้นด้านนอกเนี่ยค่ะจะต้องคลายให้หมดนะคะตัวด้านในก็คือจะเป็นตัวที่บังคับให้เสื้อเรา เนี่ยค่ะบังคับให้เสื้อเรา เนี่ยค่ะเข้าไปด้านในบังคับให้ตัว อะไรอะตะเข็บแขนนะคะตะเข็บแขนจูเรียกตะเข็บแขนแล้วกันเนาะหัวแขนของเสื้อนะคะดันเข้าไปข้างในแล้วเวลาเราเอาไปเข้าหัวแขนเสื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ ตัวแขนก็จะดันเข้าไปอย่างนี้เนาะ ค่ะ ถ้าเป็นเสื้อที่มันเป็นมีฟองน้ำค่ะฟองน้ำมันจะดันหัวแขนเข้าไปข้างในอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นเสื้อเราส่วนมากตอนเนี้ย คนส่วนมากจะไม่ชอบที่จะเป็นฟองน้ำนะคะไม่ชอบใส่ฟองน้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแขนเดี่ยวๆเวลาเราเย็บจริงๆอะค่ะตัวแขนตัวนี้จะต้องดันเข้าไปข้างในนะคะเขาจะไม่ดันเข้าไปในตัวเสื้อนะคะ เขาจะต้องดันเข้าไปในตัวแขน นะคะอันนี้เป็นหลักเลยค่ะว่าต้องดันเข้าไปในตัวแขนเนาะเวลาเราหลังจากที่เราประกอบกับตัวเสื้อเสร็จนะคะมันจะต้องดันเข้าไปในหัวแขน ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นหลักการคร่าวๆเนาะที่ตรงเนี้ยที่จูอยากเน้นๆตรงเนี้ยค่ะ หลายๆคนเวลารูดเสร็จ ตรงนี้จะต้องเป็นเส้นตรงนะคะ เกณฑ์ตรงเนี้ยค่ะตรงบ่าหน้าบ่าหลังมันจะต้องเป็นเส้นตรงเพราะเวลาประกบกับตัวเสื้อปั๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นเส้นตรงที่สวยค่ะตรงนั้นมันจะเป็นยังเป็นช่วงเส้นตรงนะคะมันยังไม่เป็นเส้นโค้งเนาะมันเป็นช่วงที่ต้องต่อตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบว่าจูนำมาพูดคุยรายวันนะคะด้วยความที่อ่ะพอมีงานจูก็จะพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันไปเรื่อยๆเนาะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ค่อยฟังจูไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์โฆษณาให้จูนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวจูจะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะได้เหมือนกับว่าได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะใครต้องการอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปจูนะคะเดี๋ยวจูจะมาพูดมาคุยให้ฟังค่ะขอบคุณค่ะ